そーっとしてあげて。かわいそう。
สงสารตะไก่ครับ <laughs> สโยก็ถึง อันนี้อะไร
ตอนนี้ ชาโจ้เขา
โอ้โห
รับออเดอร์ไข่มาด้วยครับ
ยอดครับ ประมาณกี่โลนะตัว หนึ่งประมาณ
มีเอา
วันนี้มา เอาไก่อีกรอบนะครับวันนี้ได้ออเดอร์เพิ่มอีกกี่ตัวนะ
20 ตัวครับวันนี้
20 ตัว
20 ตัว
20 ตัวครับมาพร้อมกับ ในคนเดิมเพิ่มเติมคือ แห้งนะครับ ไม่ใช่เท่กับแห้งนะครับนี่ครับเราก็ มา กับหลัง ตอนนี้ใกล้ถึงฟาร์มแล้วครับ
คอยนานๆมันสงสาร
เดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้เราจะได้ไก่กลับไปส่งตามออเดอร์กี่ตัวครับ
มีไหมหรอ
ดูไก่นะครับวันนี้มีออเดอร์20 ตัว
20 ตัวครับ20 ตัว
เราไปดูกันว่าเจ้าของฟาร์มไก่จะปล่อยไก่ให้เรากี่ตัวครับวันนี้ครับไปดูกันครับ
เน้น
ถึงฟาร์มไก่เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้มากับ แรปอีสานครับ ละเอียดยัดเคทำเจ๊ดูได้ครับ มาถึงฟาร์มแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ไก่กี่ตัวครับ บรรยากาศรอบฟาร์มไก่ เท่เลยคนนี้
ก็ยังไปขับรถไถวะ
เป็นไงบ้าง ในฟาร์มไก่
รู้สึกว่าสภาพ บรรยากาศ
เหม็นขี้ไก่มาก ใช่
ไม่ได้เลย
อัน นี้ก็ตอนนี้ กำลังรอไก่อยู่นะครับอันนี้จะเป็นโรงขี้ไก่ แพ็คสีเขียวที่ชโจไปดูก็
เราไปยกไข่มาให้
เป็นขี้ไก่
เอาลงมันออก
หาไปดูแก
ยกไข่
นั่นก็เป็นสีแดง
ก็ดูหนกนะ
แกกำลังยกไก่มาให้นะครับอยู่ตรงโน้น
มันปุ๋ยประมาณนี้ มันปุ๋ยประมาณ น่าจะเป็นอาหารเสริมมันวะ
เหรอ โอ้มาแล้วครับ20 ตัว
เอาใส่อาหารเสริม แล้วผม
ああ、ここね。
มันอยากออกมา
あ、かわいそう。そーっとしてあげて。かわいそう。
สงสารแต่ไก่ครับ <laughs> สโจก็ สงสารแต่ไก่ก็ไม่ได้กินก็เพราะสงสารนี่แหละโจ
หาตัวเอานี่มั้ย
これここ穴開けんでもいい？ここ。
ให้อะต่อเดี๋ยว นะจอดู
เอาอย่างละจอ
มีดดิ
บ่มี
ไม่
ไม่ต้องจอหรอกมั้งเพราะว่าตอนนี้บ่ได้ปิดมันบ่
ไม่ได้ปิดดิเปิดไปเลย
ใส่
ปิดเลย
20 ตัวครับวันนี้ โอ้ย
ต้องใส่สิปิดฝาด้วยพ่อ ปิดฝาด้วยพ่อ
มีฟองอย่างดีเลยครับนี่
มันบินได้
どこ？これ何？テープしてるとか。
โอเคครับครบ20 ตัวครับวันนี้ตามออเดอร์ โอ้ยร้องใหญ่เลย นะเราไม่เอาเทปมา
ฮะ
เอาเทปมาไว้เนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ต้องเจาะรูอ่ะ ครับในกับแพ็ค
これ持てる？
ให้ แล้วครบไหมนะวันนี้
20ครับครบเป๊ะเลยครับวันนี้ได้เต็มยอด
20 ตัวครับ
ได้เต็มยอดครับผม
อันนี้เคลียร์ออเดอร์ให้กับน้องๆมิวระอ่ะ ทีมงานน้องมิวระสั่งมา20 ตัววันนี้เคลียร์ไป
จัดไป
เดี๋ยวไปลงให้ที่โรงงานเลย
เอาตัวเป็นๆเลยเนาะ
ตัวเป็น <laughs> ขายอย่างนี้เลย นี่นะครับ ไก่แดงนี่มันจะตัวใหญ่กว่าไก่ขาวนะครับ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ต้นทุนซื้อก็สูง ถ้าไก่แดงนี่ขาย500นะครับไก่ขาวจะ400ตัวนี้อ้วนอ้วนเนาะอ้วนแล้วก็ไม่เหนียวด้วยตัวนี้
2 โล 2 โล 4 2 โล 5ได้นะ
ตัวนึงนะ
ครับ
2 โล 4 ครับ
2 โล 4 2 โล 5ได้
นี่ครับตัวนี้จะอ้วนนะครับ อันนี้คือราคามารับเองหรือใกล้ๆส่งนะครับ ตัวละ500 500นี่ทำอะไรบ้าง
รับ มาที่300ตัวรับมาราคาตัว 300
ขายไอ ฆ่าแล้วก็ถอนขน
ถอนขน
เอาเครื่องในออกให้ด้วย
เครื่องใน
หรือ ให้เครื่องในไปด้วย
ให้เครื่องในให้ไปด้วยถ้าใครไม่อยากได้ก็
ให้เครื่องในด้วยครับ จะบอกพิเศษนะครับ
รับออเดอร์ ต้องบอก
นี่ครับ500ครับ ไก่แดง500ไก่ขาวก็400นะครับ เอาตัวสดก็ได้ครับ นะ ขายของเลยดิ ยังครับตัวนี้ยังครับ
เอาไข่กลับไหมวันนี้
ซื้อไข่ซื้อไข่เดี๋ยว
เอาไข่กลับด้วยไหม
รอชาโจกัน
เดี๋ยวไหม
เดี๋ยวรอชาโจกันแป๊บ ไปซื้อไข่ นี่ครับ
ลืมจอดไข่เหมือนกัน
ใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยวถ้าไปถ่ายตอน ยุคอกเอาลงคอก ค่อยสิ
ประมาณกี่โลนะตัว หนึ่งประมาณกี่โล
ขณะนี้มีอยู่ครับ2.5 กิโล 2.6 กิโล
โอ้ตัวใหญ่นะ500ถือว่าคุ้มนะครับตัวไก่มันใหญ่ไม่ใช่ไก่แบบไก่เหนียวที่ร้านเวียดนามเขาขายอยู่350แต่ตัวนี้มันคนละอย่างกัน ตัวนี้ไก่มันสดด้วยแล้วก็ ตัวใหญ่ด้วยนะน้ำตัวอ้วนนั้น
ต้นทุนเรามารับคือออกจากฟาร์มก็300ครับเนี่ย
ต้นทุนสูงครับต้นทุนสูงตัวนี้ต้องขอขาย500แต่ตัวขาว200ก็จะขาย400เพราะว่า
จากฟาร์ม
ค่าน้ำมันมา แล้วก็ ค่าถอนขนนะครับ
หมดแล้ว
400นะครับตัวใหญ่ก็500นี่ครับวันนี้ได้20ตัวครับ ไม่ทำงานเลยแหก ไปอีกครับมาดูครับ นี่อะไร
ตอนนี้ ชาโจ้เขา
โอ้โห
รับออเดอร์ไข่มาด้วยครับ
ยอดครับ อันนี้น่าจะ
ได้ไข่ไป5 แผง
เห็นคุยว่าใจนี่ลูกละ19 เยนมาเห็นแกคุยกันมัน
นะ เมื่อกี้นี่เหรอ
เห็นคุยวันก่อนนะเห็นคุยกับชาโจผู้ชาย
5 แผงครับ
โอ้ นี่ไซส์อะไรเนาะนี่ เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์ L
M บ่ ไข่ค่าไข่ค่ามี S ด้วย
อ๋อไข่ไม่ได้คัดนะ
ไข่ค่าครับ นี่ไงมันเด็กตัวเนี้ยตัวจิ๋วเดียว
นี่ อันนี้คือไก่จะ หมดแล้วนะอันนี้ไข่ในเอสบ้างไหม
เป็นไข่คะครับ
ไข่เล็ก ไม่ไข่เล็ก
ไข่ไม่คัดครับผม
อ๋อไข่ไม่ได้คัดนะ
คือกันเบิด ไก่น้อยๆน้อยผสมกัน
ไข่บ่ครับ
ได้ไข่มา กี่แพ็คเนี่ย
5 แผง
5 แผงครับ5 แผงนี่น่าจะ 2,000นะ จับกลับบ้านกันครับได้ทั้งไข่ทั้งไก่ กลับบ้านครับทุกคนไปดู
ไป
ขึ้นรถ
ฮึบ
โอเค
โลละ255อันนี้ เราจ่ายไปแล้วก็สองเส้น
255
私はないよ。
นี่ก็มีที่เลี้ยงไก่ด้วย
ああ、これ写真撮る私もここ。
ขาได้ลูกพี่อัน เนี่ย ขาบ่ต้องใส่ลังเอาลังสีใส่ถุงขยะเลย
เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เลยนี่ครับไก่เลี้ยงครับ ออเดอร์ได้เลยครับตอนนี้ ตัวละ500ครับ